ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่สอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายณัฐวัฒน์ อิทธิตา โรงเรียนบ้านนางิ้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 คณะผู้ประเมิน นายสุดใจละคร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนางิ้ว นายวีรพล ภูมิพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางทัศนี นลินทร์ ครูชำนาญการพิเศษ การนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ปีการศึกษา 2567 ประวัติส่วนตัว นายณัฐวัฒน์ อิทธิตา เกิดวันที่ 20 พฤศจิกายน 2525 ที่อยู่ปัจจุบัน 13 หมู่ 12 ตำบลสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ข้อมูลด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านโนนตาล จังหวัดหนองบัวลำภู จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา จังหวัดหนองบัวลำภู จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการทำงาน 1. พนักงานราชการโรงเรียนโพนทองประชาสรรค์ สพม 21 อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2560 2. โรงเรียนพระธาตุบังพวนวิทยา สพม 21 อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2563 3. โรงเรียนฝางพิทยาคม สพมหนองคาย อำเภอสะไค จังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2563 ถึง พ.ศ. 2566 ประวัติรับราชการ ได้รับบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ.
2566 ณ โรงเรียนบ้านนางิ้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ภาระหน้าที่ด้านการสอน 1. ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 5 2. ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3 5 6 3. ผู้กำกับลูกเสือสำรอง ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 และผู้กำกับลูกเสือสามัญระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 2. ครูเวรประจำวันพุธ 3. กลุ่มบริหารงานทั่วไป 4. หัวหน้าฝ่ายอาคารและสถานที่ 5. เจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. งานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียนที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนและบุคคลอื่น การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักธรรมของศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนา 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอทุกๆด้าน และพัฒนาการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการสอนได้ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ยึดหลักพอเพียง รู้จักวางแผน ค่าใช้จ่าย และรู้จักการเก็บออม และนำมาประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตระหนักอยู่เสมอว่าหน้าที่สำคัญของครูคือการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดการเรียนการสอนให้มีความรู้ที่หลากหลายแก่ผู้เรียน โดยการใช้สื่อเพื่อเป็นสิ่งจูงใจในการเรียน สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติต่อหน้าที่ที่ได้รับอยู่เสมอ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้สถานการณ์เรียนรู้เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุม เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มุ่งมั่นให้ครอบคลุมต่อเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศในชั้นเรียน การตกแต่งห้องเรียน ช่วยสร้างบรรยากาศต่อการเรียน เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ให้ความรักความอบอุ่น เมตตา ดูแลเอาใจใส่ต่อผู้เรียนเท่าเทียมกัน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรต่างๆ และสัมมนาที่ทางโรงเรียนหรือหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความตั้งใจในการทำงาน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เช่น กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบงานอาคารสถานที่ เตรียมสถานที่เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน กลุ่มงานวิชาการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและกิจกรรมชุมนุม งานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียน 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้คอมพิวเตอร์และเครื่องมือสื่อสารต่อการเรียนในยุคปัจจุบัน และสามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มทั้ง 3 ท่าน ขอขอบพระคุณครับ